ครับสำหรับวันนี้นะครับโดยการนำของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านสุธีทองแย้มกับส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับได้มีการปรึกษาหารือเกี่ยวกับแนวทางการแก้ไขปัญหาภัยแล้ง เพราะฉะนั้นในเรื่องของแนวทางการขุดลอกนะครับก็เป็นหนึ่งในแผนงานนะครับที่จะพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องแหล่งน้ำเนี่ยในระยะยาวต่อไปในอนาคต เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้ดำเนินการสั่งการไปยังพื้นที่ว่าพื้นที่เนี่ย แต่ละลุ่มน้ำนะครับพื้นที่ใดมีฝายกี่ตัวในแต่ละตำบลแต่ละพื้นที่ก็จะเป็นเรื่องของฐานข้อมูล ซึ่งตรงนั้นเนี่ยองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็ส่วนราชการก็จะดำเนินการ ขุดลอกนะครับโดยให้ถูกต้องตามระเบียบของทางราชการทุกประการ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับก็กราบเรียนว่าการใช้น้ำเนี่ยอยากให้มีการบริหารจัดการร่วมกันนะครับเพื่อที่จะผ่านวิกฤตในเรื่องของภัยแล้งที่จะเกิดขึ้นในปีนี้ เพราะว่า น้ำปริมาณน้ำในเขื่อนของพลวง แล้วก็เขื่อนคีรีธารปีนี้เนี่ยเต็มความจุนะครับแล้วก็ในส่วนของผู้ที่รับผิดชอบแต่ละเขื่อนเนี่ยก็มีวิธีในเรื่องของการบริหารจัดการบวกกับนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับก็ยิ่งสร้างความชัดเจนแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นนะครับให้กับพี่น้องเกษตรกร แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของกับการประปาภูมิภาคเนี่ยซึ่งอยู่ปลายน้ำนะครับซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยท่านก็มีความเป็นห่วงเป็นใยนะครับเพราะว่าถ้ามันเกิดผลกระทบเนี่ยก็จะทำให้พี่น้องที่อยู่ ในชุมชนเมืองเนี่ยนะครับได้รับความเดือดร้อน เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับทุกภาคส่วนเนี่ยเราพยายามที่จะบูรณาการในเรื่องของการทำงานด้วยกัน แล้วก็วางแนวทางเพื่อที่จะให้การพัฒนาการใช้น้ำเนี่ยอย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคตครับ